สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ เรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงในเรื่องของสารสีนั่นเองนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ เรากลับไปขออาจารย์พูดถึงย้อนนิดนึงนะคะว่านะคะ ในเรื่องของ อ่ารังสีนะคะจากดวงอาทิตย์นะคะ จะประกอบไปด้วยโฟตอนใช่ไหมคะ ที่มีความยาวคลื่นที่ทำไมลูกต่างๆใช่ไหมคะ ความยาวคลื่นต่างๆกันนะคะ ขณะที่เราจะเห็นว่าถ้าพลังงานสูงขึ้นจะให้ความยาวคลื่น ที่น้อยลงใช่ไหมคะ ซึ่งมีลักษณะแปรผกผันกันใช่ไหมคะ ในขณะที่โฟตอนนะคะเคลื่อนที่มายังโลกนะคะ โฟตอนบางช่วงเนี่ยนะคะจะสามารถถูกดูดซับนะคะในชั้นบรรยากาศ โดยโฟตอนที่มาถึงโลกนะคะจะอยู่ในช่วงของรังสีอัลตราไวโอเลต อินฟราเรด รวมไปถึงนะคะช่วงแสงที่ตาของเราเนี่ยนะคะสามารถมองเห็นได้ เป็นแสงที่พืชนะคะนำไปใช้ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะโดยเฉพาะนะคะในช่วงแสงที่เป็นแสงสีน้ำเงินและแสงสีแดงนั่นเองนะคะ สำหรับในเรื่องของสารสีวันนี้นะคะ พวกเราน่าจะเคยทำการทดลองมาบ้างแล้วนะคะในเรื่องของการแยกสารสกัดจากใบพืชด้วยโครมาโตกราฟีนะคะอันนี้คือกระดาษของโครมาโตกราฟีนะลูกนะคือกระดาษของโครมาโตกราฟีนะคะ ไปทำการสกัดสารใบนะคะจากใบเพื่อที่จะให้สารสีเนี่ยนะคะเคลื่อนดูดซึมผ่านด้วยกระดาษโครมาโตกราฟีนะคะ โดยที่อาจารย์บอกว่านะคะนำกระดาษโครมาโตกราฟีนี้นะคะใส่ลงไปในหลอดทดลองนะคะซึ่งภายในหลอดทดลองนี้เนี่ยนะคะจะมี ปิโตรเลียมอีเทอร์นะคะหรือ หรือต่ออะซิโตนในอัตราส่วนเก้าต่อหนึ่งนะคะแล้วอาจารย์ก็ได้สกัด ใบพืชมานะคะสกัดสารจากใบพืชคือได้สารสีเขียวใช่ไหมคะคือคลอโรฟิลล์ใช่ไหมคะหลังจากนั้นอาจารย์ก็เอาน้ำที่ได้จากการสกัดนะคะหยดไปที่กระดาษโครมาโตกราฟี แล้วนำไปใส่ในหลอดทดลองที่มีปิโตรเลียมอีเทอร์ต่อด้วยอะซิโตน แล้ว นะคะปิดจุกนะคะปิดจุกเนาะนะคะ ปรากฏว่านะคะให้เกิดสารสีหรือพิกเมนต์ นะคะ ไล่สีขึ้นไป นะคะปรากฏว่า สีเขียวอ่อนๆหน่อยคือคลอโรฟิลล์ B สีเขียวเข้มหน่อยคือคลอโรฟิลล์ A ส่วนสีจางและ นะคะค่อนข้างที่จะเหลืองนะคะก็คือแซนโทฟิลนะคะแล้วถัดขึ้นไปนะคะสีค่อนข้างที่จะให้เป็นสีส้มที่เรา คือแคโรทีนอยด์นะคะ จะเห็นว่านะคะ พืชนะคะนำพลังงานแสงมาใช้ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงโดยใช้สารสีเป็นตัวรับพลังงานแสงนั่นเองนะคะ ในเรื่องของสารสีนะคะเราจะเห็นว่าเมื่อกี้นี้มีคลอโรฟิลล์แคโรทีนอยด์นะคะ พวกนี้นะคะในเรื่องของคลอโรฟิลล์สารสีหรือ pigment นี้เนี่ยนะคะจะมีคลอโรฟิลล์ A และคลอโรฟิลล์ B นะคะตามโครงสร้างของภาพนะคะ คลอโรฟิลล์ A ในเรื่องของคลอโรฟิลล์นะคะคลอโรฟิลล์นี้เนี่ยนะคะจะเป็นสารที่มีสีเขียว พบในคลอโรพลาสต์ พบในพืช สาหร่ายสีเขียวและไซยาโนแบคทีเรีย นะคะไซยาโนแบคทีเรียหรือสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินนะคะ ส่วนแคโรทีนอยด์นะคะแคโรทีนอยด์นี้เนี่ยนะคะจะให้สารที่เป็นสีเหลืองส้มส้มแดง จะสามารถพบได้ในคลอโรพลาสต์และโครโมพลาสต์ พบในสิ่งมีชีวิตทุกชนิดที่สังเคราะห์ด้วยแสงได้ ในส่วนของแคโรทีนอยด์นะคะก็คือแคโรทีนและเซนโทฟิลนั่นเองนะคะ ซึ่งพืชนะคะจะมีการนำพลังงานแสงนะคะมาใช้ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงโดยอาศัยสารสีเป็นตัวรับพลังงานแสงนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะ ในเรื่องของ การเปรียบเทียบนะคะการดูดกลืนแสงของคลอโรฟิลล์ A คลอโรฟิลล์ B และแคโรทีนนะคะ จากการทดลองนะคะ ที่มีความยาวคลื่นต่างๆกันนะคะกับสารละลายนะคะสีแต่ละชนิดนะคะที่สกัดได้จากใบพืช ชนิดหนึ่งแล้ววัดความเข้มแสงที่ส่องผ่านของสารละลายได้นะคะ ก็คือว่าคลอโรฟิลล์นะคะจะมีการดูดกลืนแสงนะคะได้ที่สีน้ำเงิน และสารสีแดง ได้ดีที่สุด นะคะคลอโรฟิลล์นะคะสามารถที่จะดูดกลืนแสงนะคะ ในส่วนของ สารสีน้ำเงินและสารสีแดงนะคะได้ดีที่สุดแต่ในขณะที่ดูดกลืนแสงสีเขียวได้น้อยนะคะเราเนี่ยนะคะจะสามารถดูดแสงสีเขียวได้น้อยนะคะดังนั้นนะคะการที่ตามนุษย์ของเราเนี่ยนะคะเห็นเป็นสีเขียวของใบนะคะ จึงได้มาจากการสะท้อนของแสงสีเขียวผ่านเข้าตานะคะ มานะคะมากกว่าสารสีอื่นๆนั่นเองนะคะ จากกราฟนะคะเราจะเห็นว่านะคะ อัตราการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะอัตราการสังเคราะห์ด้วยแสงนะ เมื่อให้แสงนะคะที่ความยาวคลื่นต่างๆกันนะคะแก่พืชจากกราฟเราจะเห็นว่าอัตราการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชเกิดขึ้นได้มากเมื่อได้รับพลังงาน แสง เมื่อพืชได้รับแสงสีน้ำเงินและพืชได้รับแสงสีแดงหนูเห็นกราฟไหมพุ่งโด่เลยใช่ไหมคะ เนาะ อ่ะ ต่อมานะคะ ในสารสีนะคะจากกราฟอาจารย์เลยมีคำถามให้พวกเราว่าสารสีแต่ละชนิดนะคะจะดูดกลืนแสงได้ที่ความยาวคลื่นประมาณเท่าใดบ้างนะคะคลอโรฟิล A สามารถดูดกลืนแสงได้ที่เท่าไหร่คลอโรฟิล B สามารถดูดกลืนแสงได้ที่ความยาวกี่นาโนเมตรความยาวคลื่นกี่นาโนเมตรและแคโรทีนสามารถดูดกลืนแสงที่ความยาวคลื่นได้เท่าไหร่ นะคะ อ่าเรามาดูคำตอบกันเลยนะคะถ้าเป็นคลอโรฟิล A นะคะจะ สามารถดูดกลืนแสงนะคะที่ความยาวคลื่นอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยสามสิบ และ หกร้อยหกสิบ นาโนเมตร ส่วนคลอโรฟิล B นะคะ ประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ และ หกร้อยห้าสิบ นาโนเมตร ส่วนแคโรทีนอยด์นะคะจะประมาณ สี่ร้อยสามสิบ ถึง สี่ร้อยแปดสิบ นาโนเมตรนั่นเองนะคะ สำหรับนะคะในเรื่องของสารสีนะคะ จากกราฟนะคะในการเปรียบเทียบการดูดกลืนแสงของคลอโรฟิล A คลอโรฟิล B และแคโรทีนอยด์นะคะเราจะเห็นว่าจากคลอโรฟิลนะคะจะสามารถดูดกลืนแสงได้ดีที่แสงสีน้ำเงินและแสงสีแดงนะคะดังนั้นเนี่ยนะคะจึงมีการดูดซับสารสีเขียวไว้นะคะแล้วมีการสะท้อนมาที่ตามนุษย์เราจึงเห็นว่าพืชเนี่ยนะคะมีลักษณะเป็นสีเขียวนั่นเองนะคะ อัตราการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชนะคะเกิดขึ้นได้มากเมื่อได้รับแสงสีน้ำเงินอย่างที่อาจารย์บอกและแสงสีแดงใช่ไหมคะซึ่งคลอโรฟิลล์นะคะจะมีการดูดกลืนแสงนะคะในช่วงสีน้ำเงินและสีแดงได้มากเช่นกันนะคะ ทีนี้นะคะในเรื่องของกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงเนี่ยนะคะมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงระดับพลังงานของอิเล็กตรอนเมื่อได้รับพลังงานแสงใช่ไหมคะ เราจะเห็นว่าอิเล็กตรอนที่วิ่งรอบๆนิวเคลียส นะคะ อิเล็กตรอนตัวเนี้ยนะคะ ที่วิ่งรอบๆนิวเคลียสนะคะ เราจะเรียกว่าสถานะพื้นนะคะ หรือ ground state นะคะ เมื่ออิเล็กตรอนที่อยู่ในสภาวะพื้นของเราเนี่ยนะคะ ได้รับพลังงานแสงเข้ามากระตุ้น มันจึงอยู่ไม่ได้แล้วนะคะ มันจึงอยู่ไม่ได้ในวงโคจรนี้ใช่ไหมคะ มันจึงไปอยู่ในวงโคจรถัดไป นะคะ เราจึงเรียกว่าสถานะกระตุ้นนะคะ ในสถานะกระตุ้นนะคะ ถ้า ไม่มีความ ถ้าไม่เสถียรนะคะ ก็จะไม่มีตัวรับอิเล็กตรอนนะคะ ตรงนี้เนี่ยนะคะ ก็จะมีการคายพลังงานนะคะ ให้อยู่ในรูปความร้อนหรือแสง แล้วสามารถกลับมาที่สภาวะพื้นได้ แต่ถ้า อิเล็กตรอนที่อยู่ในสภาวะหรือสถานะกระตุ้นเนี่ยนะคะ มันมีความเสถียร ก็จะสามารถที่จะรับอิเล็กตรอนที่เหมาะสม แล้วมีการถ่ายทอดอิเล็กตรอน จากจุดเริ่มต้นของปฏิกิริยาแสง แล้วส่งต่อไปยังตัวรับตัวต่อๆไปนั่นเองนะคะ สำหรับนะคะ ในเรื่องของการศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง เราจึงสามารถสรุปได้ว่าการศึกษาของนักวิทยาศาสตร์ทำให้เกิดความเข้าใจเกี่ยวกับกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงมากขึ้น เป็นลำดับจนได้ข้อสรุปว่าพืชต้องใช้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ น้ำ และแสงในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง และได้ผลิตภัณฑ์คือน้ำตาลและแก๊สออกซิเจน การสังเคราะห์ด้วยแสงจะเกิดขึ้นในคลอโรพลาสต์ โดยมีไทรอยด์ ซึ่ง โดยมีทาไทลาคอยด์โทษทีลูก ซึ่งมีไทลาคอยด์นะคะ ซึ่งมีสารสีที่สามารถดูดกลืนพลังงานแสงและสโตมา ซึ่งมีเอนไซม์ที่จำเป็นในการ ตรึงคาร์บอน กระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงสามารถแบ่งได้สองขั้นตอน คือ ปฏิกิริยาแสงและการตรึงคาร์บอน โดยสารพลังงานสูงที่สร้างจากปฏิกิริยาแสงจะถูกนำไปใช้ในการ ตรึงคาร์บอนนะคะสำหรับเนื้อหาของการค้นคว้าเกี่ยวข้องกับกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ไว้พอเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ